ครับสวัสดีครับนี่สิครับวันนี้นันชาจะซ่อมตู้แช่นะครับ ที่เคยเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มาแล้วก็มา มีปัญหาไม่เย็นนะครับมาตรวจเช็คอีกทีนะครับ ของจีนนะ อ่ะนี่ที่บริษัทเขาสั่งมาเองนะคอมเพรสเซอร์ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กแล้วก็จับกระแสดู ศูนย์ จุด ศูนย์จุดสี่ นะ สี่ศูนย์นะครับ คอมเพรสเซอร์กับเบอร์นี้ ไม่เย็นเสียงคอมเดินนะครับ คอมเดิน สแตนเนอร์ไม่ร้อน แผงไม่ร้อน แผงไม่ร้อน ด้านในถอดปลั๊กไว้นานจะมีกลิ่นนะครับ กลิ่นเหมือนน้ำมันหรือน้ำยานะ ตัวนี้เย็นอ่อยๆ เย็นไม่ฉ่ำ แผงด้านซ้าย ด้านขวาก็เย็นนิดๆเหมือนอัดไม่ขึ้นหรือตันหรือว่าคอมไม่มีแรงอัดเป็นไปได้หมด ตัวนี้สวิตช์เทอร์โมอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวต้องแกะดูนี้ก่อนเผื่อสายไฟละลายหรือเปล่า ดูก่อนเพราะมีกลิ่นไหม้ แกะดูด้านในนะครับ ท่อเทอร์โมสตัทแล้วก็สวิตช์ไฟ สายไฟก็มีไม่มีละลาย จากการวิเคราะห์เดี๋ยว จำไม่ได้กระแสเติมก่อนครับ มันน่าจะประมาณนี้แหละ ศูนย์จุดสี่ นี่แหละ มันเหมือนคอมไม่มีแรงอัด หรือตันในระบบเป็นไปได้สองอย่างนะครับ น้ำยารั่วไม่น่าจะใช่ น้ำยาไม่น่ารั่ว เดี๋ยว เจ้ามือมาเช็คดูทีนะครับ คร่าวๆวิเคราะห์เอามาวัดแรงอัดดู โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ